ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระสิทธาจารย์ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป เจริญพรนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันมอบพระบัญชาแต่งตั้ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าอาวาส และผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ท่านที่ได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษานั้น ทุกทุกท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมาย จาก เจ้าคณะผู้ปกครอง สนองงานการพระศาสนา ด้วยความวิริยะอุตสาหะมาโดยตลอด จนครบตามวาระ บางท่านถึงจะไม่ครบตามวาระ แต่ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ แก่พระศาสนา และส่วนรวมมาเป็นเวลายาวนาน มีผลงานปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่สังฆมณฑล และสาธารณชนทั่วไป เป็นที่เคารพนับถือ ของคณะสงฆ์ และศรัทธาสาธุชน ทางเจ้าคณะ ผู้ปกครองเห็นสมควร ยกย่องเชิดชูท่าน ขึ้นเป็นที่ปรึกษา ตามสมควรแก่ตำแหน่งนั้นๆ บางท่านเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้ว เจ้าคณะผู้ปกครองพิจารณาแล้ว เห็นสมควรยกย่องเชิดชู ให้เป็นที่ปรึกษาในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีหน้าที่ให้ความเห็น ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา แก่เจ้าคณะผู้ปกครอง ในตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งนั้นตามสมควร สำหรับตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดนั้น เป็นตำแหน่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงมีพระราชดำริโปรดให้แต่งตั้ง เพื่อรับภาระธุระปกครองคณะสงฆ์ พระภิกษุสามเณรในจังหวัด ตามที่ได้รับมอบหมาย จากเจ้าคณะผู้ปกครอง รักษาหลักธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา ส่งเสริมสนับสนุนการศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ในจังหวัด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ในส่วนตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงนั้น เป็นตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์ ตามที่กำหนดไว้ ในกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนั้น มีความสำคัญ ต่อการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นภาระธุระ ของเจ้าคณะ จังหวัด ตามที่ได้รับมอบหมาย ตำแหน่งรองเจ้าวาด และผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวง ก็มีความสำคัญ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ อันเป็นภาระธุระของเจ้าวาด ตามที่ได้รับมอบหมาย และหน้าที่นั้น จะนำมา ซึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบด้วยกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ คำสั่ง ประกาศ และมติของมหาเถรสมาคม อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ขอให้รองเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าวาด และผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงทุกรูป จงภาคภูมิใจ ที่ได้รับความไว้วางใจ ให้รับภาระธุระในตำแหน่งหน้าที่นี้ การบริหารการคณะสงฆ์ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้นั้น เจ้าคณะผู้ปกครอง จำต้องยึดถือ พระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ได้ตราขึ้นไว้ ใช้บังคับ และต้องอนุวัตตามจารีตของบ้านเมือง อันไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย และกฎหมายฝ่ายอาณาจักรด้วย ผมขอแสดงความชื่นชม ยินดี ขอขอบใจ และขออำนวยพร ให้ท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะ เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าวาด และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงทุกรูป จงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ เต็มกำลังความสามารถ เพื่อความเจริญ รุ่งเรืองของพระอาราม เพื่อความมั่นคง ของคณะสงฆ์ และเพื่อความดำรงมั่นยืนนาน ของพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรง มีสติปัญญาตั้งมั่น เป็นที่พึ่งแห่งหมู่คณะ ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งหน้าที่ และมีความสุขในการทำงาน ในตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย ทุกท่านทุกรูปเทอญ
สาธุ